สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AllGenVestor รายการลงทุนเพื่อคนทุกเจน กับผมณัฐพงศ์มาลัยศรีผู้ดำเนินรายการและผู้ร่วมก่อตั้ง AllGen House House of Genius นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กันในวันหยุดนะครับ วันรัฐธรรมนูญนะครับ สิบ ธันวาเนาะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่อัดไว้นะครับ อัดไว้ก่อนนะ ไม่ได้เป็น Live สดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการลักษณะของการอัปเดต เขาเรียกว่า อัปเดตแต่สาระสำคัญไปนะครับ <laughs> ก็จะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงในการอัปเดตนะครับ ซึ่งจริงๆก็เนี่ยครับ รอราคาสมาคมกว่าจะประกาศนะครับ พอราคาสมาคมประกาศปั๊บผมก็อัดทันทีนะ เพราะเรามาดูกันนะครับว่า ตัวของวันนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวแวะดูกราฟนิดนึงแล้วกัน อ้าว อ่า รีสตาร์ทก็ได้ครับ ก็ถ้าอย่างที่เห็นนะครับ ตัวเห็นผ่านๆตาเนี่ยก็คือเมื่อวานเนี่ยตัวของราคาทองเนี่ยนะครับขึ้นไปบริเวณ สองหกเจ็ดห้า นะฮะ ก็คือขึ้นไปไม่ถึง สองหกแปดห้า นะครับ ไปถึงแค่ เจ็ดห้า นะครับ ก็อ่ะพอชนปั๊บพักตัวลงมาก็ลงมาสร้างฐานอีกทีลงมาทดสอบนะครับ ประมาณนะครับ สองหกห้าห้า ใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะครับ ขึ้นไป เจ็ดห้า ลงมาตรงนี้ ห้าห้า นะครับ ก็คือลงมาประมาณ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ งั้นถ้ามันขึ้นต้องขึ้นอีก ยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ สองหกเก้าห้า นั่นเองนะ เพราะเนี่ยนะครับ ตัวของแนวต้านถัดไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะของตรงนี้ เจ็ดห้า กับ เก้าห้า นะครับ จากการอะไรครับ จากการรีเฟกใช่ไหมครับ การสะท้อนกลับของการเคลื่อนไหวนะ อันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆนะครับ ส่วนตัวเลขที่น่าสนใจนะครับของวันนี้ใช่ไหม ตัวเลขปฏิทินเศรษฐกิจก็ เอ่อ กลางๆครับ มีผลิตภาพนอกภาคเกษตรนะครับ แล้วก็ต้นทุนแรงงานต่อหน่วย ซึ่งคาดการณ์ประมาณนี้นะครับ ผลิตภาพนอกภาคเกษตรคาดการณ์ว่าลดลงนะครับ จาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือขยายตัว สองจุดสอง อันนี้เป็นบวกกับทอง ต้นทุนแรงงานต่อหน่วยเนี่ยนะครับ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น <laughs> ต้นทุนเพิ่มขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นลบกับทองนะ ต้นทุนแรงงานนะครับ ต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเศรษฐกิจมันดีขึ้นนั่นเองนะ เพราะว่าอะไรครับ คน คนรับเงินเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เร่งเงินเฟ้อใดๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผลลบกับทองนะครับ ผลิตภาพนะครับที่น้อยลงนะ แต่ต้นทุนแรงงานเพิ่มขึ้น <laughs> ใช่ไหม ผลิตภาพเนี่ยนะครับ พวก product เนี่ยนะครับ ที่ผลิตแบบสำเร็จออกมาเนี่ย มีน้อยลง ใช่ไหมครับ แต่ว่าต้นทุนแรงงานเพิ่มขึ้นนะฮะ เออ นะครับ ก็คือค่าแรงแพงขึ้น แต่ว่าผลิตได้น้อยลงนะครับ โอ้ อะไรของเขาวะเนี่ย ใช่ไหม แต่ก็โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสะท้อนนะครับ ตัวของเงินที่กำลังหมุนนั่นเองนะ ซึ่งก็ไป ไปกันต่อที่ตัวของ เอส พี ดี อาร์ นะครับ <coughs> เอส พี ดี อาร์ นะครับ ในเช้านี้นะครับ ขายออกมา หนึ่งจุดหนึ่งห้า ตันนะฮะ ก็ทำให้ครับถือครองล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดเก้า ตันนะครับ ตอนนี้ เอส พี ดี อาร์ ก็คือเขาเรียกว่ากำลังสวนกับกองทุนจีนอยู่ ใช่ไหมฮะ ซึ่งเราก็เคยเห็นภาพมาแล้วครับ เอส พี ดี อาร์ สวนกับจีน ใช่ไหม เอส พี ดี อาร์ ขายจีนซื้อนะครับ สรุปสุดท้ายเป็นไง ราคาขึ้น อืม นะฮะ ตอนจีนไม่ซื้อนะครับ เอส พี ดี อาร์ ซื้อนะครับ ราคาขึ้น สรุปราคาทองมันก็ขึ้นตลอดไม่ใช่เหรอเนี่ย ใช่ไหม มันก็ sideway up นั่นแหละครับ มันค่อยๆขึ้น ใช่ไหม แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับ เอส พี ดี อาร์ เนี่ยก็คือกำลังจะกลายเป็นกองทุนอัปมงคลหรือไม่นะครับ ขายแล้วขึ้นซื้อแล้วลงหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะฮะโอเค ดูผลสรุปนะครับ ของเดือนนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ขาย เจ็ดจุดเจ็ดจุดเจ็ดหก ตันนะครับ ทั้งปีขาย แปดจุดสามสอง ตันนะครับ แต่ราคาทั้งปีเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย อ่า หกร้อย ดอลลาร์ใช่ไหมฮะ เพราะต้นปีมัน สองพัน นะครับ ตอนนี้ก็ สองพันหกร้อยหกสิบแปด ประมาณนี้ครับ ก็คือขึ้นมาแล้ว หกร้อย ดอลลาร์นะฮะ แต่ เอส พี ดี อาร์ ขายไป แปด ตันนะ นะครับ ก็นั่นแหละครับ เอส พี ดี อาร์ ขายปีนี้แต่ทองขึ้น หกร้อย ตัน เอ้ย หกร้อย ดอลลาร์นะฮะ มากันที่สมาคมนะครับ ก็ ห้าร้อย หกร้อย นะครับ ปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทนะครับ แต่สปอตเพิ่มขึ้นนี้คือแบบ สองหกเจ็ดศูนย์ เข้าไปแล้วฮะ บวกมาเป็น สิบ กว่าเหรียญนะครับ แน่นอนครับ บาทแข็ง สามสามเจ็ดศูนย์ นะฮะ เช้านี้ก็แข็งต่อเนื่องนะครับ ก็ทองแท่งไทยแทบไม่เหลืออะไรเลย <laughs> เนี่ย จะมา สองพันเจ็ดร้อย แล้ว ราคายังไม่แตะ สี่หมื่นสามพัน เลยนะครับ คือแบบ โอ้ ตายแล้วครับ สำหรับตัวของ ทองไทย นะครับ ติดปัญหาเรื่องเงินบาทนะฮะ ซึ่งก็อาจจะต้องไปลุ้นถึงสัปดาห์หน้าครับ เพราะว่าตัวของแบงก์ชาตินะครับ ประชุมใช่ไหมกนง.ประชุมนะครับ สัปดาห์หน้าวันที่ สิบแปด วันเดียวกันกับตัวของเฟดเลย นะครับ ซึ่งกับการเฟดนี้มีมุมมองว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดดอกเบี้ย นะครับ แต่ตัวของกนง.เนี่ย ยัง ยังไม่รู้เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่รู้เปอร์เซ็นต์ ยังไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะครับ สำหรับตัวของ อ่า ดอกเบี้ยประเทศไทยนะครับ แต่คาดการณ์ก็ประมาณนั้นแหละครับ คาดการณ์ว่าจริงๆมันควรลดดอกเบี้ยนะครับ หรือรักษาเสถียรภาพค่าเงินหน่อย เพราะว่ามันสิ้นปีเนี่ย สิ้นปีคือมันเป็นช่วงของการจับจ่ายใช้สอยนะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะครับ ถ้าบาทแข็ง เป็นไงฮะ มันจะแพง ใช่ไหมครับ มันจะชะลอการตัดสินใจหรือไม่ก็ย้ายไปประเทศอื่นนะครับ เพราะว่ามันแข็งมากกว่าภูมิภาค มันไม่ได้แข็งตามภูมิภาคแบบ ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ที่เงินบาทมันนิ่งๆใช่ไหมครับ มันจะแข็งตามภูมิภาคอ่อนตามภูมิภาค ซึ่งโอเคมันก็จะไม่ได้เกิดการเปรียบเทียบกันนะครับ เพราะว่าโอเค ทุกคนจะเข้าใจว่าตอนนี้ดอลลาร์ ดอลลาร์อ่อนค่าใช่ไหมครับ แล้วก็โอเค ค่าเงินเอเชียมันจะแข็งแข็งกันหมด แข็งเหมือนกันหมด ไม่ ไม่ได้หนีกัน เขาก็โอเค ก็ไม่ได้มีปัญหา นะครับ แต่พอของเรามันโดดขึ้นมาเนี่ย เท่ากับว่าเราแพงกว่าชาวบ้านเขา เพราะฉะนั้นพอเราแพงกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย มันก็เลยเกิดปัญหาว่าการตัดสินใจในการเข้ามาท่องเที่ยวมันก็จะถูก ชะงัก นะครับ หรือแม้กระทั่งการส่งออกที่ก็จะติดปัญหาเหมือนกัน นะครับ แล้วตอนนี้เงินบาทแข็งอย่างเร็วเลย <laughs> ใช่ไหม แข็งเร็วมากนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นปัญหาขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับก็ ต้องนั่งรอลุ้นนะครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยหรือเปล่าสำหรับประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับ อ่ะ แวบมาดูนะครับกราฟทองล่าสุดหน่อยนะครับกราฟ day ใช่ไหมฮะ ก็อย่างที่บอกเมื่อวานนี้ครับว่ามัน ได้แล้วนะ ใช่ไหมครับ ทุกอย่างมันกำลังไปได้สวยแล้วนะครับ ใช่ไหม กำลังค่อยๆนะครับ ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะฮะ ก็รอลุ้นอะไรครับ ทะลุกรอบไงนะครับ สองเจ็ดสองศูนย์ ตรงนี้นะครับ เพื่อกลับมาเป็นขาขึ้น again นะครับ ตรงนี้ยก รอตรงนี้ทำลายใช่ไหมฮะ ทำลายตรงนี้ได้ก็ ไปแล้วนะครับ ขาขึ้นรอบใหม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวของไอ ราคาทองเนี่ยนะครับก็อย่างน้อยๆเนี่ยสองเจ็ดสองศูนย์นะครับสำหรับตัวของการลุ้นทดสอบรอบนี้ นะผ่านไม่ผ่านไม่รู้แต่ว่าได้ทดสอบแน่ๆนะครับซึ่งตีเป็นราคาทองไทยเนี่ยก็ เอ่อ ประมาณ สี่หมื่นสามพัน พอดี ทั้งที่ของจริงตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สี่หมื่นสี่พัน นั่นแหละครับหายไปพันหนึ่งแล้วฮะ ทองไทยครับ อ่ะ ก่อนมาเจาะลึกนะครับแวะไปดูสภาพตลาดโดยรวมหน่อยนะครับ วี เอ็กซ์ ปรับเพิ่มขึ้น อือฮึเกี่ยวกับซีเรียหรือเปล่า อืม ไม่น่านะครับ ตัวของน้ำมันเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นหกสิบแปด ใช่ไหมครับตอนนี้หกสิบแปดดอลลาร์นะครับสำหรับตัวของเวสเท็กซัสนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ นะ เพิ่มขึ้นพร้อมๆกับดัชนีความกลัวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็ ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นพร้อมกับดัชนีความกลัวนะครับก็อาจจะเล็งไปที่เรื่องของความไม่แน่นอนของภูมิรัฐศาสตร์ใช่ไหมครับเรื่องของปัจจัยประเด็นเรื่องการเมืองใช่ไหม บิตคอยน์ปรับลดลงนะครับตอนนี้อยู่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ยืนแสนลำบากแล้วนะครับแต่ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าตามสัญญาณเนี่ยอย่างที่บอกครับถ้าตามสัญญาณมันควรจะร่วงนะฮะ แต่ก็ ไอการยืนแปลกๆตรงนี้ก็ น่ากลัวเหมือนกัน <laughs> ดาวโจนส์ลบสองร้อยสี่สิบจุดนะเมื่อวานนะครับก็ทิ้งมาสามตัวแล้วนะฮะ หลังจากทำจุดสูงสุดใหม่ทำแบบจุดสูงสุดใหม่แบบประหลาดประหลาดใช่ไหมก็ เออถึงเวลา จะนอนหลับหรือยังใช่ไหม NASDAQ เมื่อวานลบหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จุดนะครับลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็ หุ้นเทคครับเมื่อวานพากันเทกระจาดนะฮะ เอส แอนด์ พี ลบ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับลบ สามสิบเจ็ด จุดก็ ค่อยๆเทกระจาดกันออกมานะครับส่วนนิเคอิไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นครับนิเคอิ sideway นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลย นะจีน เมื่อวานที่มันดีด นะครับดีดกระตุ้นขึ้นไปเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะครับกระตุ้นอีกแล้วครับจีนใช่ไหม กระตุ้นอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเช้านี้ลบห้าร้อยห้าสิบห้าจุด <laughs> เออฮังเซ็งได้อานิสงส์นะฮะจากการ กระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะครับเช้านี้บวกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะแต่กำลัง กำลังจะไหลลงมาเรื่อยๆนะฮะ อืมหุ้นจีนกับหุ้นปั่นนะครับ อังกฤษนะครับ ยู เค เนี่ยนะครับบวกสี่สิบสามจุดนะครับก็ เหมือนจะ sideway up นะฮะ รอดูหน่อยแล้วกันนะครับ มันยังไม่ทำจุดสูงสุดใหม่เนาะ นะครับ แล้วก็สัญญาณพร้อมแตกเสมอ นะฮะ ดัก อืม เนี่ย นะฮะ ทุกครั้งถ้ามันขึ้นแล้วมันเต็มแบบเนี้ย แปลว่ามัน มันคือขาขึ้นครับ แต่นี่มันขึ้นแบบ กระปิดกระปอยฮะ แต่ แต่มันขึ้นโดดชูดเงี้ยนะครับ ระวัง ระวังกับดักกระทิงแล้วกันนะครับ Euro Stoxx ก็ขึ้นเหมือนกันเนาะ อือฮะ แต่กำลังเมื่อวานเนี้ยปิดเป็นอะไรครับ Shooting Star ใช่ไหม อืม ตลาดหุ้นยุโรปเริ่มกลับมากลิ่นเริ่มมาคุอีกแล้วนะครับ เริ่มมาคุ นะ อ่ะ ย้อนกลับไปดูตัวของ <coughs> ผลตอบแทนพันธบัตรกันนิดนึงนะครับ bond yield Bond yield นะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสอง นะครับ สำหรับตัวของ สอง ปีนะครับ สิบ ปีอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเก้าเก้า นะครับ แล้วก็ สามสิบ ปีอยู่ที่ สี่จุดสามแปดเจ็ด นะครับ ก็เมื่อวานมีลักษณะของการดีด rebound ขึ้นมานะครับ bond yield ดีด rebound แล้วราคาทองก็ rebound คืออะไรกันครับเนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก็แปลกๆแบบนี้แหละครับ ทำใจเหอะ <laughs> ดอลลาร์ก็แข็งใช่ไหม ดอลลาร์ก็ดีดใช่ไหม เออ ดอลลาร์ก็ดีด เป็นไงครับ ทองก็ดีดนะครับ แต่มีตัวหนึ่งที่ลงครับ เงินบาทครับ อืม แทนที่เงินดอลลาร์ดีดขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วตัวของเงินบาทน่าจะดีดตามใช่ไหมฮะ จะได้แบบว่าโอเค ชดเชยกันหน่อยกลายเป็นว่านะครับ เงินบาททิ้งดิ่งไปเลย เออ นะครับ ไม่ได้สนใจว่าดอลลาร์ดีดหรือเปล่านะครับ ดอลลาร์ดีดก็ดีดเกอร์นะครับ ตัวของ bond yield สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ยก็ดีดพร้อมกับดอลลาร์นะครับ แต่ว่าเงินบาทแข็งกว่านั้น เรียบร้อยครับ ทองไทยไม่ไปไหนเลยทีนี้ อย่างที่บอกเลยครับว่าเล่นทองแท่งไทยคุณได้แต่ทำใจทั้งนั้นแหละครับ เวลาที่เงินบาทมันมาช่วงปลายปีแบบนี้นะ มันเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับ เงินบาททุกปีทุกสิ้นปีมันก็จะเป็นแบบเนี้ย เออ นะครับ แล้วคำแนะนำของผมทุกปีก็จะเหมือนเดิมก็คือแบบว่าปิดจอแล้วก็ไปเที่ยวสิครับ ใช่ไหม เออ ทองแท่งอ่ะ คุณไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมาแล้วฮะ ทองแท่งอ่ะนะครับ เดี๋ยวปีหน้ามันก็ดีขึ้นเองครับ อืม ปิดจอแล้วไปเที่ยวนะครับ ส่วนของคนเล่น spot คุณก็เล่นได้เรื่อยๆ อย่างที่ผมทำให้ดูนั่นแหละครับว่า โอ้ย เล่นเมื่อไหร่ก็ได้จนกว่าตลาดจะปิดนะฮะ ซึ่งเขาก็ปิดประมาณสักยี่สิบสามครึ่งวัน ปิดเร็วหน่อยนะ ยี่สิบสาม นะครับ ครึ่งวัน ยี่สิบสี่ คือหยุดแล้วนะครับ เพราะก็คือช่องก็จะ ก็จะหยุดทำการเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ ยี่สิบสาม ก็ Live ครึ่งวัน นะครับ ส่วนตัวของ ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นการหยุดไป นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนนะครับ เจอกันทีนู่นวันที่สองนะฮะ เจอกับที่เริ่มเปิดเปิดกันแง้มๆกันมานะ เพราะเนี่ยนะครับ สำหรับการเล่นสปอตเนี่ยนะครับ ก็ จะเล่นก็เล่น ได้จนถึงวันที่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นั่นแหละครับ ใช่ไหม เออ นะครับ โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าบาทมันจะแข็งมากมายเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวบาทอ่อนคุณค่อยเบิกเงินออกมาก็ได้ ค่อยถอนเงินก็ได้นะ ส่วนบาทแข็งตรงนี้ก็ ดีสำหรับคนจะฝากเงินนั่นแหละครับ ก็คือใช้เงินน้อยลงนะครับ อ่ะ ที่มาดูกันหน่อยนะครับ ตัวของอะไรฮะ ราคาทองนะครับ วนกลับมาอีกรอบหนึ่ง นะ เพื่อเช็คตามสัญญาณแล้วก็ราคานะครับ ก็คือถ้าเป็นสภาพนี้ก็ โอ้ ไปต่ออยู่แล้วครับ สองเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ต้อง ต้องชน ใช่ไหมฮะ อ่ะ ตัว Signal เองเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ หรือตัวของ Base เอ็ม เอ เนี่ยนะครับ ก็ พร้อมใจกัน ชี้ขึ้นนะครับ กรอบ Bollinger ก็พร้อมกันชี้ขึ้นใช่ไหมครับ เพราะก็ ราคา เอาแน่ครับ rebound ชนแนวต้านนะครับ รอลุ้นเปลี่ยนกรอบการเล่นใช่ไหม ซึ่งราคาตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นนะว่า ราคาเปิดเนี่ย หกหนึ่ง ใช่ไหม ก็คือเปิดอยู่บนบริเวณจุด ตรงนี้เลย นะครับ เหมือนมันพ้นหลุม sideway ตรงนี้มาแล้วนะครับ ร่วมสองสัปดาห์ตรงนี้ ก็กำลังจะไปสู่ทดสอบกรอบใหม่ ใช่ไหมครับ ถ้าเราดูการเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ศูนย์ห้า ตรงนี้ หกศูนย์ ใช่ไหมครับ ก็คือ ห้าสิบห้า ใช่ไหม ตรงนี้คือ ห้าสิบห้า ดอลลาร์ นะครับ ก็คือเท่าไหร่ครับ หกศูนย์ กับ ศูนย์ห้า ใช่ไหม พอก็คือเพิ่มขึ้นตรงนี้ ห้าสิบห้า ดอลลาร์ ใช่ครับ มันก็จะไปจบตรงนี้พอดี สองเจ็ดสองศูนย์ นะครับ พอนก็คือตอนนี้ หกศูนย์ คือ แนวรับ ใช่ครับ ศูนย์ห้า คือแนวรับสุดท้าย นะครับ ใช่ไหม แต่ว่าตัวของค่าเบสิกอยู่เท่าไหร่ครับ สามสี่ เพราะเนี่ย ศูนย์ห้า เป็นแนวรับสุดท้าย แต่ สามสี่ นะครับ เป็นแนวรับ ที่พอเป็นไปได้นะครับ ของแนวโน้มค่าเฉลี่ย นะ แต่เมื่อราคามันปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างนี้ ค่าเฉลี่ยแนวโน้มมันจะอะไรครับ มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ งั้นแนวรับมันก็จะยกขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน นะ เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นภาพที่สดใสนะครับสำหรับคนที่ยังถืออยู่นะครับ แต่ถ้าถือทองแท่งอาจยิ่งถือยิ่งขาดทุนครับ บ้าอะไรก็ไม่รู้นะ สปอตขึ้นแต่ขาดทุนขาดทุนลงไปทุกวันทุกวันเนี่ยนะ น่าเกลียดมากนะครับ แต่ว่าพอพ้นธันวาไปได้เดี๋ยวมันก็ดีเองฮะ อืม นะครับ แต่คนที่ถือสปอตนะครับ จะถือ ซี เอฟ ดี เนี่ยนะครับ ก็อ่าลากไปเลยนะครับ ซื้อเพิ่มยังได้เลยใช่ไหม ไปดูนะครับ กราฟสี่ชั่วโมงกันหน่อย โอเคนะครับ สี่ชั่วโมงก็ไปแล้วนะครับ ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็คือยังมีแกปนะครับ ให้ขึ้นอีกพอสมควร เพราะงั้น สองเจ็ดสองศูนย์ เนี่ย คือ target เลย มาแน่ ใช่ไหมฮะ มาแน่ ใช่ไหม สี่ชั่วโมงสดใสนะครับ สองชั่วโมง ก็ยังไปต่อนะครับ ใช่ไหม สองชั่วโมงยังไปต่อ หนึ่งชั่วโมง ก็ไปต่อนะครับ ยังไม่แบร์ใช่ไหม หนึ่งชั่วโมงก็ยังไปต่อ ยังไม่ได้แบริชนะฮะ มันก็ไปต่อนะครับ รายชั่วโมงไปต่อ รายนาที สามสิบ นาทีเป็นไง ก็ยังไม่แบร์นะครับ สามสิบ นาทีก็ยังไม่แบร์ เหมือนจะแบร์แต่ยังไม่แบร์นะฮะ ใช่ไหม ยังไปต่อได้นะครับ แล้วก็จบที่ สิบห้า นาที สิบห้า นาทีนะครับ ตรงนี้ overbought ใช่ครับ แปลว่าไปต่ออยู่แล้วครับ ตรงนี้ใช่ไหม สวยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปหลายๆวันนะครับ ว่าเล่นย่อซื้อย่อซื้อไปนะครับ ส่วนทองไทยคุณก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ไม่เห็นต่างเลยใช่ไหม เห็นราคาขึ้นมาขนาดนี้ก็ไม่เห็นต่างเลยเนี่ย เออจะซื้อก็ได้ครับ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับ แต่มันก็ราคาเดียวกันนั่นแหละ ซื้อไว้ติดไม้ติดมือก็ดีกว่านะครับ ส่วนตัวของการเล่น ซี เอฟ ดี เล่นสปอตนะครับ ก็ตอนนี้ก็ปล่อยมันลากไปนะครับ ย่อซื้อย่อสะสมไปนะครับ กลัวเงินไม่พอกลัว overtrade ก็เติมเงินเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็คือตั้งแต่วันที่เก้ามาเนี่ยนะครับ ใครที่เติมเงินนะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ตัวของของรางวัลนะครับ ที่เราจะทำสัมมนากันเนี่ยนะครับ สัมมนาออนไลน์กันวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เพราะนั้นก็คือเปิดให้นะครับ ใครตั้งแต่วันที่เก้ามาเนี่ยนะครับ ใคร อ่า ฝากเงินนะครับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ขึ้นไปครับ ก็ได้มาสุ่ม มาสุ่มก็แล้วสุ่มของอีกแล้ว <laughs> ใช่ สุ่มของกันอีกแล้วนะฮะ อืม นะครับ ก็จะมีกิจกรรมแบบนี้นะครับ เรื่อยๆครับ แล้วก็แจกของกันเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ เพราะเนี่ยสรุปนะ ไม่ว่าจะเป็นรายนาที ไม่ว่าจะเป็นรายชั่วโมงนะครับ หรือรายวันก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ดูสดใสทั้งหมดเลยนะครับ รายวันเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็คือราคาเปลี่ยนกรอบนะครับ ราคาเปลี่ยน กำลังเปลี่ยนกรอบเล่นนะฮะ เปลี่ยนกรอบเล่นก็จะเป็นนะครับ กรอบใหม่จะเป็นแนวรับ หกสิบ ข้างบน เจ็ดสองศูนย์ นะครับ ใช่ไหม รายชั่วโมงไปต่อ รายนาทีก็ไปต่อ ก็เป็นลักษณะเดียวกับที่ผมพูดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ว่าสัญญาณมันไปต่อนะครับ ย่อมาก็ซื้อไป ย่อมาก็เก็บเล็กเก็บน้อยไปรันเทรนได้นะครับ เทรนเริ่มมา อย่างน้อยๆก็ สองเจ็ดสองศูนย์ นะครับ นะครับ เป็นแนวต้านใช่ไหมฮะ ไปต่อ ลุ้นชนแนวต้านนะครับ สองเจ็ดสองศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเขียนแนวต้านไว้ให้ จริงๆมัน <laughs> อาจจะไม่ใช่วันนี้นะครับ ที่มาชนเนี่ย อาจจะเขียนไว้ก่อนนะครับ อ่า ของล่าสุดทำไว้เท่าไหร่ครับ สองหกเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ข้ามไปนู่นเลย สองเจ็ดสองศูนย์ นะ เพราะวันนี้เราไม่ได้อัปเดตตอนเย็นกันนะครับ ก็เผื่อกรอบไว้เผื่อราคามันฉูดฉาดนะครับ เผื่อราคามันฉูดฉาดนะ สองหกหกศูนย์ นะครับ เป็นแนวรับ แล้วก็ สองหกสามห้า ตรงนี้ก็เป็นแนวรับเหมือนกันครับ เป็นแนวรับตรงที่เส้นแนวโน้มพอดีนะฮะ ราคาสมาคมอยู่ที่ ห้าร้อย หกร้อย ใช่ไหม ราคาสมาคมอยู่ที่ ห้าร้อย หกร้อย มันอัปเดตอะไรวะเมื่อกี้ <laughs> อ่ะ อัปเดต latest version โอเค ฮึ อัปเดตอะไรวะ โอเค มีอะไรให้อ่ะ โอเค อืม มีอัปเดตกันแบบนี้ด้วย โอเคครับ อ่ะ ห้าร้อย หกร้อย นะครับ ตัวของ เจ็ดห้า อันนี้ก็เป็น ห้าร้อยห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวผมดูค่าเรียลไทม์ผมดีกว่า มันก็ประมาณ หกร้อย ป่ะ เออ นะ สี่สอง หกร้อย สี่สอง สี่สิบห้า แป๊บหนึ่งนะครับ สี่สิบห้า อ่ะ สี่หมื่นสามพัน พอดี อ่ะ สี่หมื่นสามพัน ห้าสิบ บาท สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย อ่ะ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยนะฮะ ก็เป็น ก็เป็นห้า ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า สี่สอง สามร้อย นะครับ แนวรับก็จะอยู่ที่ สี่สอง สามร้อย สี่สอง ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวของ ซี เอฟ ดี นะ หรือ Spot เองก็จะอยู่ที่ สองหกหกศูนย์ สองหกสามห้า นะครับ ส่วนตัวของแนวต้านก็จะเป็น สองหกเจ็ดห้า ครับ ก็คือที่ทำไว้เมื่อเมื่อวานนี้นะครับ กับ สองเจ็ดสองศูนย์ ซึ่งเป็นเป้าหลักเลยแหละนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่วันนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับผมว่า อันนี้ก็คือเป็นตัวของ มันก็คือเส้นทางที่มันกำลังจะไปนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมปรับสีก่อน สีขอสว่างสว่างหน่อย โอเค สีมันมืดไปครับ เนี่ย ขอ ไอ เอส ไอ สว่างสว่างหน่อยนะครับ เพราะเนี่ยนะ นี่ก็คือเป็นภาพของการอัปเดตนะครับ ก็จริงๆอัปเดตเป็นการ confirm แล้วกันว่ามันไปต่อนะครับ confirm ว่ามันกำลังจะขึ้นชนแนวต้านที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะก็คือถือลุ้นต่อได้ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่น Spot ซี เอฟ ดี นะครับ ก็หรือทองไทยก็ถือไว้ก่อน ทองไทยนี้ยิ่งต้องถือเลยใช่ไหม ถือคือคำตอบครับ ย่อนิดหน่อยก็ซื้อนะครับ ย่อนิดหน่อยก็เก็บได้นะครับ run trend ได้ครับ เล่นตามแนวโน้มได้ตอนนี้แนวโน้มกำลังมา ใช่ไหม ถ้าทะลุ สองเจ็ดสองศูนย์ ได้ก็ปลดล็อกแล้วครับ ใช่ไหม โอ้โห มาแน่ สามพัน เนี่ยนะ แต่ว่าอุ้ย ราคาเท่าไหร่เนาะทองไทยอ่ะ <laughs> สามพัน ราคาเท่าไหร่เนาะใช่ไหม เออ นะฮะ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอนก็ใครที่ติดตามรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ ใดๆนะครับ หรือว่า อ่า ร่วมนะครับ สนับสนุนช่องนะครับ โดยการโอนผ่าน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับ สนับสนุนกันมาได้นะครับ รวมถึงตัวของ เอ่อ เลขที่บัญชีครับ หนึ่งแปดเก้า สามสอง เก้า สามหกสองเจ็ด ที่ขึ้นอยู่ที่มุมข้างล่างนี้นะครับ ธนาคารกสิกรนะครับ ก็ได้หลายๆช่องทางหรือจะเป็นระบบ Super Chat Super Thanks Super Sticker ก็ได้ทั้งนั้นครับ ก็เป็นการ support ช่อง นะฮะ แล้วก็ เป็นการอวยยศ <laughs> กับ ช่วยภาวนาให้นะครับ หลายๆคนเนี่ยหลุดดอยทองไทยสักทีนะครับ คุณจะได้หันมาเล่น ซี เอฟ ดี กัน สักทีใช่ไหมฮะ หลายคนหลายคนบอกกับผมว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าหลุดดอยทองแท่งแบบบอกว่าไม่เอาแล้วนะครับ ไปเล่น ซี เอฟ ดี ดีกว่า มันดีกว่าตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าเพราะเรายังไม่เข้าใจ เราก็เลยยังมีความกลัว มีความกังวลใช่ไหมครับ กับสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจ เพราะเนี่ยนะก็คือเดี๋ยวเราจะมี การสัมมนามีการสอนอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อให้คุณเข้าใจนะครับ ในหลักเกณฑ์หรือหลักการของการเทรดจริงๆนะครับ แล้วก็ได้รู้จัก product ว่า ซี เอฟ ดี มันเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง นะครับ นอกจากแค่การมานั่งเล่น เหมือนแทงไฮโลขึ้นลงขึ้นลงนี้ใช่ไหมนะครับพอนก็ รอติดตามรับชมกันนะครับ ไม่ว่าจะทาง YouTube หรือทาง Facebook ได้เลยนะครับ งั้นก็วันนี้ โอเค ยี่สิบแปด นาที ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกัน แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน Live เหมือนเดิมนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ เช้าเย็นเหมือนเดิม ถ้าไม่ติดวันหยุดถูกต้องไหมครับ ก็โอเค See you ครับ เจอกันครับผม โชคดีทุกคนครับ บ๊ายบาย